สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ ทีมงานตลอนทัวร์ครับ วันนี้ตลอนทัวร์จะพาเพื่อนๆมาที่ไหนนะพี่ เราอยู่ที่ไหนนะ ผาขุนหมื่นปะผาหมื่น ผาหมื่นผาหมื่น เออ อันนี้ครับผาหมื่นครับ พามาดู บรรยากาศรอบๆ ข้างล่างเป็นเหวปะครับ เป็นเหวถ้าตกไปว่าโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มีโอกาส อันนี้ก็ มากันได้สักพักหนึ่งแล้ว ชมวิวคง
ชมวิว
ไม่อยากจะไปไหนต่อแล้วครับ รู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยเย็นสบายแล้ว <laughs> ตรงนี้เป็น จุดชมวิวที่สูงที่สุดนะครับ ข้างล่างอาจจะเป็น เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ เขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น
เอา บ่ย่านแหม
มาชมวิวครับเดินดูรอบๆ โอ้โห ได้หลายมุม สวยสวยทุกมุม
มันเกี่ยวผาเพื่อนนะคะเขาบุก โอ้ มันเหมือนผาตากเสื้อเลยนะคะ
ใช่ครับ ผมว่าเหมือนผาตากเสื้อที่เราจะไปแบบนี้เลย
เนาะแต่หนูว่า work ตรงนั้นมันสวยกว่า
เพราะว่ามันเป็นน้ำโขงไง น้ำโขงแล้วก็มันวิวที่เป็นวิวภูเขาที่มาจาก ไหนนะ จากเวียงจันทร์วะหรือไง
สามคนพวกเรา
เย่
หนึ่ง หนึ่งสอง
ทีมงานครับ ทีมงานตลอนทัวร์ทีมงานตลอนทัวร์
โอ้โห ทีมงาน
ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ค่ำไหนก็นอนนั่น
สวยมากเลยครับวิวที่นี่
สวยสวยมากครับ สวยมาก ไม่คิดว่าขอนแก่นจะมีที่สวยขนาดนี้เนี่ย
สวยเนาะ
เนาะ นี่แต่คนมองข้ามขอนแก่นนะเพราะว่าที่มองข้ามขอนแก่นเพราะว่ามันชนบทไงก็เลยไม่ค่อยอยากจะมาคิดว่าขอนแก่นนี้ยังก็ไม่เจริญเพราะชนบทไงก็เลยไม่ค่อยมา แต่พอมาแล้วโอ้โหไม่ใช่นะคนละเรื่องเลย
ว้าวมาก
เห็นไหมโคตรสูงเลยนะ โคตรสูงจริง แต่ถ้าเราพลาดไปก็ยังมีอันนั้นให้รองรับอยู่นะ เนี่ยตรงนี้ครับ
แค่ตรงนี้นะ
ใช่ใช่ตรงนี้ครับ
แต่ตรงอื่นไม่ลองแล้ว
ตรงนั้นเนาะที่เราขี่รถมาแล้วขึ้นแล้วก็ขึ้นมาเรื่อย
ใช่ค่ะ ทางมาสวยอยู่
ๆทางมาก็สวยมากครับ แต่ว่าพื้นถนนก็จะ ร่อนนิดนึงเนาะอันตรายนิดนึง
มีกรวดลอยเยอะมาก
กรวดทราย เยอะมาก สวยมากครับ สวยจริงๆ ด้านล่างก็คือเป็นวิวของ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็จะเป็นเวิ้งเป็นว้างไปตามภูมิประเทศนะครับ เนี่ย ไม่อยากจะไปไหนเลยอยากจะอยู่ตรงเนี้ย โอเคครับก็ ถือว่าเป็น เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆแล้วกันครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ